มา ทัศนศึกษา ที่นี่ แล้วก็ มาสนทนาธรรมกับอาตมา เกี่ยวเรื่องพุทธศาสนากับ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักศึกษา หลายคนก็เป็น อเมริกัน ยุโรปก็มี ไม่เคยมา ค้างแรมในวัด แล้วก็ไม่เคย มาอยู่ในชนบทแบบนี้ ก็ ปรับตัวพอสมควร ทั้งเรื่อง ที่นอน รวมทั้งอาหารการกิน หลายคนก็ อยากได้น้ำแข็งอยาก กินโค้กนะ เพราะว่าอยู่ที่ หัวหินมาอะไรเขาอยู่หัวหิน มันสะดวกสบายทุกอย่าง น้ำก็น้ำเย็น น้ำอัดลมโค้กเป๊ปซี่ก็พวกนี้คงจะ มีกิน ทุกวัน อาหารก็ อร่อยถูกปาก พอมาอยู่ที่นี่ ตอนนั้นก็ยังไม่มีครัวนะ อาหารก็ไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่ แต่เขาก็ อยู่กันได้นะนักศึกษาประมาณยี่สิบคน ประมาณสองคืนสามวัน ขากลับก็ อาตมาถือโอกาสติดรถไปเขาด้วยรถตู้ รถนี่พอไปถึง สระบุรี แล้วก็แวะ เข้าบิ๊กซี โอ้บิ๊กซีเนี่ยมันมี ร้านอาหาร เรียกว่าอย่างดีนะนะเทียบกับ อาหาร ร้านอาหารทั่วไปในต่างจังหวัด เรียกว่าเป็น อาหารฝรั่งอาหารจีน ไอศครีมขนมหวาน ฝรั่งนี่ก็ เรียกว่า มีความสุขมากเลยปี้ ที่อดเนี่ยที่เคยอดมาสองสามวันนี่ก็ ก็ได้มาสนอง ได้มาเติมกัน ที่บิ๊กซีเนี่ย พอขึ้นรถมาโอ้เด็กก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดคุยกันเหมือนกับมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ซื้อขนมซื้ออะไรติดมือ ขึ้นรถมากินต่อ ชดเชยที่ ไม่ได้กินมาสองสามวัน มีคนหนึ่งก็พูดมาพูดขึ้นมาว่าโอ้ ไม่มีอะไรสุขเท่านี้อีกแล้วนะ ไม่มีอะไรสุขที่เท่ากับที่ได้ได้กินอาหาร กินอะไรต่ออะไร มากมายตามใจ ฟังดูก็ ก็อดคิดไม่ได้ว่าโอ้เขา ความสุขเขามีเพียงเท่านี้หรือ ที่จริงเขา น่าจะได้มีโอกาสสัมผัสกับความสุขที่มันดีกว่านี้ที่มันประเสริฐกว่านี้ความสุขเขามีเพียงแค่ ได้กินของชอบกิน ของอร่อยเท่านี้หรือ พอคิดแบบนี้ก็ดู เด็กเหล่านี้ก็น่าสงสาร แต่มาคิดอีกทีนะเออ ถ้าความสุขคนเรา มันมีเพียงเท่านี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะความสุขจากการกินเนี่ยมัน อย่างน้อยๆมันก็มีข้อจำกัดนะ คือว่าพออิ่มแล้วเนี่ยมันก็ ก็พอแล้ว คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่ากินจน เต็มท้อง พุงกลางเนี่ยนะมันก็ มันก็อดมันก็ไม่อยากกินต่อแล้ว รู้สึกพอขึ้นมาทันทีเลย เพราะท้องคนเรามีจำกัด เดี๋ยวว่าแต่คนเลยนะสัตว์เนี่ย สัตว์ที่มัน ล่าเหยื่อแล้วก็กินเหยื่อจนกระทั่งไม่เหลือหลอ แล้วมันรู้สึกอิ่มขึ้นมาเช่นพวกหมาในพวกหมาป่าเนี่ย พอมันอิ่มนะมันไม่สนใจเลยนะ ไม่สนใจกวางไม่สนใจเก้งแล้ว กวางเก้งมา กินน้ำ ไอ้หมาในเนี่ยมันอยู่เป็นฝูง มันก็ไม่สนใจ ทั้งที่ก่อนหน้านี้โอมัน เจอเก้งเจอกวางไปไม่ได้ต้องล่าไล่ล่า เอาเป็นเอาตาย ลากกวางลงน้ำเพราะว่าถ้าลงน้ำแล้วนะกวางมันก็หนีลำบากนี่เป็นวิธีการของหมาใน มันเหนื่อยนะถ้าจะวิ่งไล่ตามกวางไปเรื่อยๆมันไม่เหมือนกับสิงโตหรือว่า เสือ เสือโคร่งเสือโคร่งนี่ความเร็วมัน สูงมากแล้วก็มันอึดนะแต่หมาในนี่มัน ตัวมันเล็กกว่ามัน ถ้าจะไล่กวางไปเรื่อยๆไม่ไหว ไล่กวางลงน้ำดีกว่า แล้วก็ ค่อยค่อยลุมขย่ำ ตอนนี้มันหิวมันก็ไล่ล่าหน้าดูเลยนะ แต่พอมันอิ่มแล้วนะกวางกี่ตัวกี่ตัวมาเก้งกี่ตัวกี่ตัวมา อยู่ใกล้มันไม่สนใจเลย เพราะอะไรเพราะมันอิ่มแล้ว พออิ่มแล้วมันก็พอ คนเราถ้าความสุขมีเพียงแค่ได้กินของอร่อย บางทีโลกก็อาจจะวุ่นวายน้อยกว่านี้นะ เพราะว่า คนเราจะรู้สึกพอ แต่ความสุขคนเรามันไม่ได้มีเพียงเท่านี้ไง เราต้องการมากกว่านี้ เราไม่แค่ต้องการอาหารที่อร่อยหลายคนก็ต้องการเพชรต้องการพลอยต้องการเงิน ต้องการบ้านต้องการ ที่ดิน ไอ้พวกนี้นี่มัน เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะ มีบางคนเศรษฐีบางคนที่ดินนี่มีเป็นร้อยเป็นพันแปลงแล้วก็ยังอยากได้อีก แล้วก็สามารถจะ ได้เรื่อยๆถ้ามีปัญญาซื้อ หรือถ้าไม่เบื่อซะก่อน หันไปซื้ออย่างอื่นแทน เป็นเพราะว่าความสุขของคนเรานี่มันไม่ใช่ จำกัดอยู่แค่การกินของอร่อยนะมันมากกว่านั้น มันจึงเกิดการแย่งชิง เกิดการเอาเปรียบกัน เพราะว่าสิ่ง เหล่านี้มันตุนได้นะ มันตุนได้เรื่อยๆแล้วก็บางอย่างมันก็ไม่ต้องตุนแล้วล่ะเพราะมันแปรสภาพก็เป็นแค่ตัวเลขอย่างเงินเนี่ย มันไม่ใช่แค่ธนบัตรหรือเหรียญนะถ้าเป็นเหรียญเนี่ย มันก็ต้องมีที่เก็บนะ ถ้ามีเงินร้อยล้านพันล้านก็ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน ที่ปลอดภัย แต่พอมันกลายเป็นตัวเลขแล้วโอ้ พันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ ก็ยังมีได้เรื่อยๆมันก็เลยเกิดการแย่งชิงเกิดการปล้นสะดมเกิดการเอารัดเปรียบ คนก็ ถูกเบียดเบียนเบียดบังไปก็ไม่ใช่น้อย ถ้ามาคิดดูอีกที ถ้าคนเรามันมีความสุข ความสุขคนเรามัน มีแค่การ ได้กินของอร่อย หรือว่าสุขที่สุดคือการได้กินของอร่อย มันก็ดีเหมือนกันนะ สัตว์เนี่ยความสุขของมันก็คือการที่ได้กินอาหารให้เต็มอิ่มเต็มท้องแล้วมันก็ไม่ทำอะไร ให้เกิดความวุ่นวายแล้ว นะมันก็ ก็อยู่ของมัน หิวก็ไปกินใหม่แต่คนเรานี่ เราไม่ใช่แค่นั้นเราทำลายป่าเราทำลาย เราตัดต้นไม้ นะเรา ฆ่า เข้าป่าล่าสัตว์นับไม่ถ้วนจนสูญพันธุ์เนี่ย ไม่ใช่เพื่อสนองความหิวของเรา แต่เพราะมันต้องการ ความสุขที่มากไปกว่านั้น ถ้าความสุขคนเรามีเพียงแค่การมีอาหารกิน อิ่มท้อง หรือเติมว่าอาหารอร่อยด้วยก็ได้นะเราก็คงจะไม่ถึงกับขั้นทำลาย ธรรมชาติหรือทำลายโลกอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้หรอก ไอ้เพราะเราเป็นเพราะเราต้องการ อะไรที่มากไปกว่านั้นความสุขของคนเรามันมันมีมากไปกว่านั้น มันต้องการมากกว่านั้นก็เลยต้อง ถึงขั้นทำลายธรรมชาติ ตัดต้นไม้ เอาที่ดิน ปลูก พืชต่างๆนานาชนิด ทั้งให้รวยแล้วรวยอีกก็ยังถางป่า แล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อม นี่ยังไม่หมดก็ยังคิดอยากจะทำลายต่อไปเรื่อยๆเพื่ออะไรเพื่อได้มีเงินมีเงินเยอะๆไอ้ความต้องการเงินมันไม่รู้จักพอหรอกแต่ถ้าความต้องการอาหารเนี่ยมัน มันรู้จักพออยู่ งั้นถ้าก็เลยอดคิดไม่ได้เออถ้าโลกหรือคนเรามันเป็นอย่างเด็ก ฝรั่งกลุ่มนี้นะว่า ความสุข ไม่มีอะไรสุขเท่ากับการได้กินของอร่อย มันก็ดีเหมือนกันนะมองในแง่นี้นะ แต่ก็อย่างที่ รู้ๆกันจริงๆมัน เด็กเหล่านี้คงต้องการความสุขอะไรที่มันมากไปกว่านี้ ที่เขาพูดไปมันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ จากการที่ ได้ เรียกว่าอยู่แบบ ลำบากนะภาษาชาวบ้านเรียกว่าเตาไตอย่าง สองสามวันพอได้มา กินอาหาร อร่อยๆที่มีให้เลือกไม่อั้นเนี่ยโอ้เลยมีความสุขก็เลยพูดขึ้นมาอย่างนั้น แต่เด็กเหล่านี้คงต้องการความสุขอย่างอื่นมากไปกว่านั้น เช่นต้องการความ การยกย่อง ต้องการความสำเร็จในการงาน ต้องการรถหรูต้องการ บ้าน หลังใหญ่ เหมือนคนทั่วไป เมื่อวานนี้ก็มี พระนิสิตนะกลุ่มหนึ่งมาสัมภาษณ์ เกี่ยวกับเรื่องการเผยแผ่ศาสนาของวัดป่าสุกโต จะเอาไปทำเป็นรายงาน แล้วก็เลย มีการ สัมภาษณ์อาตมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการเผยแผ่ศาสนา ที่ตัวเองได้ทำ ก็บอกเข้าไปว่า ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ สิ่งที่อาตมาว่าเป็นเรื่องสำคัญนะก็คือเรื่องความสุข คนทุกวันนี้เนี่ยเขามี ความเข้าใจที่ คับแคบเกี่ยวความสุข คือเห็นว่าความสุขเนี่ย มันเกิดจากการเสพการมี การบริโภค อันนี้ก็เป็นผลจากบริโภคนิยมนะ ลัทธิบริโภคนิยม ซึ่งตอนนี้มันมีอิทธิพลครอบงำคนทั้งโลกเลย มันทำให้คนเนี่ยเกิดทัศนคติว่า ความสุขเนี่ย เกิดจากการเสพ ยิ่งเสพมาก ก็ยิ่งมีความสุขมาก ถ้าอยากมีความสุขเยอะๆก็ต้อง มีสิ่งเสพมากๆครอบครองวัตถุเยอะๆเป้าหมายชีวิตคนทุกวันนี้ก็คือการมีเยอะๆมีมากๆความสำเร็จ ของลูกความสำเร็จของ พ่อแม่ นะก็คือการ มีเงินเดือนเยอะๆนะมี สมบัติมากๆรถหลายคันบ้านหลายหลัง ความสำเร็จของประเทศหรือความก้าวหน้าของประเทศก็วัดกันที่ เงินรายได้ที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจมวลรวมประชาชาติ จี ดี พี อันนี้มันเป็น เป็นทัศนคติที่ มีอิทธิพลต่อคนมากเลยแล้วมันก็ ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในโลกหลายอย่างในด้านหนึ่งก็ทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีมากมาย เพื่อส่งเสริมการผลิตและการบริโภคในอีกด้านหนึ่งก็นำไปสู่การ ทำลายสิ่งแวดล้อม มันทำให้ความสัมพันธ์ของผู้คนแย่ลงตั้งแต่ในครอบครัว เพราะว่าพ่อแม่ก็เอาแต่ทำมาหาเงินลูกก็ สนใจแต่เรื่องการเสพการบริโภค โรงเรียนครูก็เอาแต่ทำมา หาเงิน ไปเป็น มีไซด์ไลน์เยอะแยะไปหมดขายแอมเวย์ หรือว่าเล่นหุ้น ไม่เป็นอันสอนหนังสือเด็ก เด็กก็คิดหวังแต่จะรวย ไม่ได้สนใจว่าเรียนไปเพื่ออะไร สนใจแต่ว่าทำไงจะรวยเร็วๆความ ทัศนคติ ที่ว่าความสุขเกิดจากการเสพเนี่ยมันทำให้เงินเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต และเดี๋ยวนี้พอเอาเงินกลายเป็นตัวตั้งนะ ไอ้ความโลภ มันก็นำไปสู่ความการทุจริตการคอร์รัปชัน เดี๋ยวนี้การคอร์รัปชันมันแพร่ระบาดก็เพราะ ความโลภอยากได้เงินมากๆเอาเงินมากๆไปทำอะไรก็เพื่อได้ไปซื้อวัตถุสิ่งเสพ เดี๋ยวนี้เห็นในเมืองไทยนี่โอ้ย ห้างสรรพสินค้าเต็มไปหมด โรงเรียนก็ต้องขายที่เพื่อไปทำเป็นห้างสรรพสินค้า ช้อปปิ้งมอลล์ พื้นที่สีเขียวก็ถูกขาย เพื่อทำเป็นศูนย์การค้า คนไทยเสาร์อาทิตย์ก็ถ้าในกรุงเทพก็ต้องไปช้อปปิ้ง เนี่ยความสุข ที่เกิดจาก วัตถุเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของผู้คน ทั้งโลก แล้วมันก็แพร่ระบาดไปทุกวงการนะตำรวจทหาร นักการเมืองข้าราชการ แม้แต่วงการศาสนาพระก็ อยู่ภายใต้การครอบงำของลัทธินี้ เมืองไทยนี่เราบอกว่าเมืองไทยนับถือพุทธศาสนาแต่ที่จริงคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาใหม่มากกว่าศาสนาบริโภคนิยมซึ่งมัน แนบเนียนมากเพราะว่า มัน พรางตัวมาอยู่ในรูปของพุทธศาสนาก็ได้ มันแทรกซึมเข้ามาอยู่ในวัดโดยที่คนก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอย่างทุกวันนี้คนมาทำบุญก็ทำบุญเพื่อหวังจะรวย ก็คิดว่าเป็นการ ทำบุญตาม หลักพุทธศาสนาแต่ที่จริงมันเป็นการทำบุญเพื่อจุดมุ่งหมายสอดคล้องกับบริโภคนิยม พระก็สอนให้รวยรวยรวย ให้อวยพรให้รวยรวยรวย แทนที่จะอวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขนะหรือว่าหมดทุกข์หมดกิเลส ก็ อวยพรให้รวยรวยรวย อันนี้มันบริโภคนิยมแล้วนะมันวัตถุนิยมแล้วมันไม่ใช่ ไม่ใช่พุทธศาสนา แต่คนก็ไม่เฉลียวใจ และที่พระนี่มีปัญหาเรื่องเงินทอง มีเรื่องอื้อฉาวมากมาย ทุกคนทุกแห่งก็เพราะ ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของบริโภคนิยมนี่แหละ แต่ทีนี้บริโภคนิยมนี่มัน ซับซ้อนละเอียดประณีตมากขึ้น แต่ก่อนคนกิน คนเสพเพื่อหวังความอร่อยอร่อยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เราไม่ได้เสพ ของอร่อย ปนเปื้อนอายตนะห้าเราเสพภาพลักษณ์ เราเสพภาพตัวตนที่มันติดมากับ สินค้า เช่นกระเป๋าเนี่ยเราไม่ได้ซื้อกระเป๋าเพราะว่ามัน มันทนมันสะดวก แต่เราซื้อเพราะว่ามัน ทำให้เรา มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น กินกาแฟนี่ไม่ใช่เพราะว่ารสอร่อย แต่เพราะว่ามัน ทำให้คนกินกาแฟมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น อันนี้เราเสพภาพลักษณ์หรือเสพภาพตัวตน เช่นเป็นคนทันสมัยเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นพวกมิเลเนียม เป็นคน มีรสนิยม รองเท้าก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันมันนุ่มเท้า แต่เพราะมันทำให้รู้สึกว่าเราคือผู้ชนะ ได้ใช้ รองเท้ายี่ห้อนี้มันรู้สึกเราเป็นผู้ชนะ เราจะมีความสามารถเหมือนกับ ใกล้เคียงกับไมเคิลจอร์แดนซึ่งก็ใช้รองเท้ายี่ห้อนี้ หรือว่าหรือว่าไทเกอร์วูด เนี่ยเขาก็จะเอาพวกดาราคนเก่งมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับสินค้านั้นสร้างภาพตัวตน คนก็ ซื้อสินค้าเหล่านั้น ไม่ใช่เพื่อสนองอายตนะห้าแต่ว่าเพื่อตอบสนองความรู้สึกด้านจิตใจ กลายเป็นคนใหม่ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยคนใหม่เนี่ยนะมันเป็นหน้าที่ของศาสนา การที่เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นี่เป็นหน้าที่ของศาสนา ศาสนาทำให้เราเป็นคนใหม่เพราะว่า ให้ทานรักษาศีลหรือภาวนา การมาบวชพระก็คือการกลายเป็นคนใหม่ จากคนดิบกลายเป็นคนสุขเนี่ย การทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลนี่ก็ทำให้เป็นคนใหม่ แต่เดี๋ยวนี้เป็นคนใหม่นี่ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องปฏิบัติธรรมตามหลักศาสนาแล้วก็แค่หาเงินมาซื้อวัตถุสิ่งเสพพวกนี้ นี่คือความพิเศษของบริโภคนิยมนะ มันไม่ใช่แค่เป็นวัตถุนิยมธรรมดาแต่มันกลายเป็นศาสนาอีกศาสนาหนึ่ง เพราะว่าตอบสนองความ ไม่ใช่ตอบสนองแค่ความสุขทาง กายแต่ว่ามันตอบสนองความปรารถนาทางจิตใจ ซึ่ง บางทีก็เรียกเป็นความปรารถนาในระดับจิตวิญญาณเลยนะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีความสุขอีกประเภทหนึ่งนะ คือความสุขที่เกิดจากการทำนะไม่ใช่เกิดจากการบริโภค ความสุขที่เกิดจากการทำความดีการช่วยเหลือผู้อื่น อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุขหลายคนเนี่ย พอเขาได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วเขาก็มีความอิ่มเอม รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมา คนที่คนแก่หลายคนที่เอาแต่เสพ เอาแต่เที่ยวเพราะว่าเกษียณแล้ว รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนขยะไม่มีคุณค่าแต่พอได้ไปเป็นจิตอาสา ในโรงงานแยกขยะของ ฉือจี้นะไต้หวันเนี่ย ทั้งที่ก็เหนื่อยนะแดดอากาศก็ร้อนแต่ว่าเขามีความสุขมีชีวิตชีวาเนี่ยเรียกตัวเองว่าเป็นขยะคืนชีพผมมาคือขยะคืนชีพนะนี่คือ คำพูดของจิตอาสา คนหนึ่งนะซึ่ง แทนที่จะใช้ชีวิตในวัยเกษียณเสพ กินเที่ยว อย่างที่เคยทำก็มาเป็น ทำงานเป็นจิตอาสาแล้วก็มีความสุข นี่เราเป็นความสุขที่เกิดจากการทำหรือหรือความสุขที่เกิดจากการเรียน เพราะว่ามีความใฝ่รู้ เด็กหลายคนเขามีความสุขกับการเรียน การค้นคว้า การกินการเที่ยวเขาไม่สนใจเลยเพราะว่าเขามีความสุข ที่ดีกว่ามา มาทดแทน หรือมาหล่อเลี้ยงเนี่ย ความสุขจากการทำดีความสุขจากแม้กระทั่งความสุขจากการทำสมาธิเนี่ยพวกนี้เป็นความสุขที่ประเสริฐ ขณะที่บริโภคนิยมบอกว่าความสุข เกิดจากการ มีการได้นะ พุทธศาสนาสอนว่าความสุข ที่ประเสริฐกว่าคือความสุขจากการละการวางการสละ รวมทั้งการให้เลย เนี่ยสิ่งที่ทำ ก็ก็อธิบายไปว่าเนี่ยสิ่งที่ ผมกำลังทำเนี่ยอันนี้พูดกับพระนะสิ่งที่ผมกำลังทำคือการพยายามทำให้คนได้เห็นว่า มันมีความสุขที่ประเสริฐกว่าการเสพการ บริโภคหรือการมีการได้ นั่นคือความสุขที่เกิดจากการทำ และความสุขที่เกิดจากการละ อันนี้ถ้าคนได้เข้าถึงความสุข จากการทำความสุขจากการละการวาง เขาก็จะ หันหลังให้กับบริโภคนิยม ไปทีละน้อยทีละน้อย ตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือการที่จะดึงคนออกจากบริโภคนิยม เพื่อเข้าถึงความสุขที่ประณีต ซึ่งพุทธศาสนาก็มีคำตอบ แล้วก็เป็นคำตอบที่ เป็นสากลนะ และเป็นอากาลิโกด้วย ถ้าเกิดว่าดึงคนออกจากบริโภคนิยมหันมาเข้าถึงความสุขที่ประณีตที่ประเสริฐเนี่ย คนก็จะมีความทุกข์น้อยลง ไม่เครียดไม่กลุ้มเพราะความโลภเพราะความรู้ ความ ปราศจาก ความรู้จักพอ ครอบครัวก็จะอยู่เป็นสุขเพราะว่าเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันใส่ใจดูแลกันไม่ใช่เอาแต่ ทำมาหาเงินหรือเอาแต่ก้มหน้า อยู่กับโทรศัพท์มือถือเพื่อเสพ สิ่งต่างๆทางโทรศัพท์ ความบันเทิงข้อมูลข่าวสาร ที่สนองความอยากรู้อยากเห็นชั่วครู่ชั่วยาม ถ้าคน มีความสุขจากการทำเนี่ย เราก็จะเห็นคนนะมาเป็นจิตอาสากันมากขึ้นช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แทนที่จะเอาเปรียบกัน สังคมมันก็น่าอยู่มากขึ้น ในตอนนี้เนี่ยก็นี่ก็เลยพูดกับเขาว่าเนี่ยเนี่ยคือ คือสิ่งที่พยายามทำอยู่ ทำให้คนได้เข้าถึงความสุขที่ประณีต อย่างน้อยก็ประณีตกว่า ความสุขจากการเสพการบริโภค คือความสุขชนิดนี้มันก็ยัง สำหรับคนทั่วไปก็ยังจำเป็นนะ แต่ถ้าเขามีความสุขที่ดีกว่าประณีตกว่าหล่อเลี้ยงมันก็ทำให้เขา มีความสุขได้ง่ายแล้วก็ มีแรงจูงใจในการทำความดีมีแรงจูงใจในการศึกษา หาความรู้มีแรงจูงใจ ในการ ทำงาน แทนที่จะทำงานด้วยความทุกข์เพราะ เพราะไม่อยากทำอยากเสพมากกว่าก็กลับมามีความสุขจากการทำได้เงินเดือนน้อยก็ ก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่ามีความสุขจาก งานเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง การคอร์รัปชันการทุจริตมันก็จะน้อยลง คือคนเราทุกคนต้องการความสุขนะ เหมือนกับ ร่างกายที่ต้องการอาหารนะ ความสุขนี่มันหล่อเลี้ยงจิตใจ ถ้าไม่มีความสุขที่ประณีตมาหล่อเลี้ยงใจคนก็ต้องไปหาความสุขหยาบๆเหมือนกับถ้าเราไม่มีน้ำสะอาดกินนะ ก็ต้อง หันไปหาน้ำที่ขุ่น น้ำขุ่นมันก็ไม่ดีนะ แต่เพราะไม่มีน้ำสะอาดกินไงก็เลยต้องไปหาน้ำขุ่นน้ำที่ไม่สะอาดคนเราถ้าเห็นว่ามันมีน้ำสะอาดนะ มันก็ไม่สนใจหรอกน้ำขุ่นๆนะ แต่เพราะคนส่วนใหญ่นี่ไม่รู้จัก น้ำสะอาดไม่คิดว่ามันมีด้วย ทั้งตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแต่น้ำขุ่นๆก็ ก็กินแต่น้ำขุ่นๆนั่นแหละ แต่ถ้าเขารู้ว่ามันมีน้ำสะอาดอยู่ อยู่ไม่ไกลนะ เขาก็ หันไปหาน้ำสะอาดแทนแล้วก็เขาก็หันหลังให้กับน้ำขุ่นๆน้ำสะอาดในที่นี้ก็คือความสุขที่ประณีตความสุขที่ประเสริฐ ซึ่งพุทธศาสนานี่โอ้ยหรือธรรมะนี่มีให้ ไม่อั้นเลยแต่คนไม่รู้จักเขาก็เลย เขาคิดว่ามันมีแค่น้ำขุ่นๆเขาก็เลย พึ่งพาอาศัยน้ำขุ่นๆนั่นแหละ หน้าที่เราคือว่าทำให้เขารู้ว่ามันมีน้ำสะอาดอยู่ดีด้วยนะ ถ้าเขาหันไปหาน้ำสะอาดโอ้เขาก็จะ ไม่สนใจแล้วน้ำขุ่นๆนะ นี่คือสิ่งที่ เราควรจะช่วยกัน ถ้าเราเข้าใจถึงปัญหา ว่าความทุกข์ทุกวันนี้เนี่ย สาเหตุใหญ่สำคัญประการนึงก็คือการที่หลงไหลในบริโภคนิยม เพราะคิดว่าความสุขเกิดจากวัตถุเท่านั้น นั่นทำให้เขาได้ ห่างไกลจากบริโภคนิยมแล้วก็หันมาหาความสุขที่ประณีตเจ้าตัวเองก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุขโรงเรียนการศึกษาก็จะเจริญก้าวหน้า สังคมก็จะงดงามการคอร์รัปชันก็จะน้อยลง อันนี้ก็ว่ากันก็เป็นหน้าที่ของพระเลยนะแต่ว่าพระนี่จำนวนมากก็ มองไม่เห็นปัญหานี้เพราะว่า ท่านเองก็ รู้จักแต่ความสุขประเภทเดียวคือความสุขจาก วัตถุนะอันนี้เป็นกับพระจำนวนไม่น้อยนะก็เลยสอนโยมให้รวยรวยรวยเพราะท่านเองก็อยากจะรวยด้วย แต่ท่านท่านได้เกิดเห็นความสุขจากที่ประณีตนะความเช่นได้ทำสมาธิภาวนาได้เจริญสติจนเข้าถึงความสุขที่ประเสริฐและเพราะความสุขที่แท้อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่วัตถุ เมื่อค้นพบด้วยตัวเองว่าความสุข ที่ประณีตมันมีอยู่ เกิดจากการสละการวางมันก็ไม่ยากที่จะสอน